สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กำลังไปไหนเหรอ
วันนี้จะมาสอนการซื้อกาแฟโดยเครื่องนะคะ
โอเค ไป ทำให้ดูหน่อย
ไม่รู้ซื้อถูกป่ะ
เออ ไปลองทำดู เป้ก็ทำไม่ถูก สวัสดีค่ะ ทักทายจากฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็พักเที่ยง แล้วก็ตอนนี้นะพี่เลนี่กำลังจะมาสอนการซื้อกาแฟแบบ
โอเค ตังเยอะมาก
อัตโนมัติ
อันนี้
เอ้ย โอเค ไป อ้าวพี่
นะ
มันยากไหมพี่ เป้ซื้อไม่เป็นนะเนี่ย
อ้าว
อะไรอะไรเอาให้ดี เอาให้ชัวร์ อันดับแรกทำอะไรจ๊ะ
รูดการ์ด
รูดการ์ด
อืม
ตังในการ์ดก็มีเยอะนะ
ยาสิเต็น
ก็เลย
เจ็ดห้า
ฮะ
เอา
ให้แน่ ให้แน่
โอเคเอาใหม่ใหม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตังมันหายไปทุกรอบแต่กาแฟไม่ได้นะ
ไม่ไม่ อันนี้อันนี้
อาปัว
ยาซีเต็น
เฮ้ยพี่
อ่า อันนี้ เย
อ้าว
้
อะไร อะไรเย่ ไหนแก้ววงไหนอ่ะ
นี่
อ้าว เอา เอา จัด จัด อ๋อ ตอนนี้
กว่าจะได้กิน
โอเค เอาอีกแก้วนึง เป้ด้วย
สองแก้วเหรออ่ะเดี๋ยวฉันถ่ายให้แกทำ
เออ โอเค หนูทำไม่เป็นหรอก แต่พี่สอนนะ
อ่าอ่า
อ่ะ อ่า เสร็จแล้วทำยังไงต่อพี่ แล้วก็เรา แล้วก็เรากดตรงนี้เหรอ กดตรงนี้เหรอ อันนี้เสร็จแล้ว
โยกดนี้
อ่า เจ็ดสิบหก
อ่า
เจ็ดสิบหก ได้อะไรต่อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเองใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวก็รอ
ตอนนี้มันกินตังไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จากินตังไปแล้ว
โอเค
<laughs> ไฮเทคแต่ซื้อไม่เป็น
ซื้อไม่เป็นนะคะ นี่ครั้งแรกค่ะ นี่ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่สองครั้งที่สองยังงงเลย
ไม่เคยกินกาแฟนะวันนี้จะลองกินกาแฟดู โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย